จะตั้งบล็อกพิมพ์แล้ว บล็อกปั๊ม
เนี่ย
โอ้โหขี้ก็ขี้เหอะวาว ไม่รู้ใคร ลูกค้ามั้ง ลูกค้า น่าจะเป็นลูกค้า จะตั้งบล็อกปั๊มแล้ว อันนี้เป็นเขียง เขียง อย่ามาเด้อ มาทำอะไรก็ไม่รู้
เข้ามาที่สวนน่ะ
โน้นลุงอยู่
โอ้ย
ทำไม ว่าคนไม่สวยก็อยากเข้ากล้องกับเขา <laughs> โอ้ ทอง อ๋อเอามาทำประตูมั้ง
ไลฟ์สดเหรอ
ไม่ได้ไลฟ์ อัดวีโอ
เรียก
ฮะ ไม่จริงอ่ะไม่ได้ยินเลย ยายขี้โม้
ได้ไปสั่งไหม
ฮะ
ไปสั่งไม่เอาใช่ไหม
อะไรคือใบสั่งไม่เอา ใบสั่งมีแล้ว
ให้อะไรวอมา
ฮะ
มาให้อะไรวอมา
ให้แค่ตัวอย่าง นี่ครับตั้งปรุอันนี้ครับนี่ครับ นี่มันจะต้อง
หาเลยไม่เคยเจอหรอก
หาเจอแล้วอย่าบอกว่าหาไม่เจอวาว เสียเลยเนี่ย โอ้ดำเนิน ไม่ได้อ่ะ ไม่เป็นอย่างนี้อ่ะ ว่าได้แล้วจ้า
นี่กะละแมมันนี่อย่างนี้ว่ะ
เป็นไรที่เขาเอาทำเหล้านะ
เออฮะ
กะละแมกะละแมที่ทำเหล้านะ
บ้า
อ้าว
ไม่พูดไม่พูด ออกสื่อ บ้าเหรอ
ฮะ
ไม่มีอะไรหรอก
เนี่ยเจ้าพูดค้างค้างคาคาอย่างเงี้ย
เบื่อพี่เหรอ
เบื่อให้ตลอดเธอเวลาใช้งาน โอ้โหพูดอ่อนพูดหวานนะเวลาใช้งาน ฮะ
ใครกันแน่
เวลาอยากให้เขาช่วยงานช่วยหน่อยเคาะหน่อย ได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกัน ว่ามันจะ work เปล่าวิธีบ้านนอกบ้านนอก